สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนเมื่อนี้นะคะไอจะมาอัปเดตออฟฟิศของไอว่าไปถึงไหน เร็วมากพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเบื้องนี่ นี่นะคะ ใกล้สิแล้วแล้วอีกประมาณอาทิตย์ ข้างหลังข้างๆ นี่ค่ะ เข้ามาดูข้างในนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้จะเป็นประตูเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น เป็นหน้าต่าง ปิดตายนะคะ จะเฮดสไตล์แบบว่าอยู่ต่างประเทศที่แบบว่าเราไม่เปิดรับอากาศภายนอกเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือเราจะติดแอร์เราก็เลยไม่ทำประตูหน้าต่างที่ เปิดได้นะคะ ฝั่งก็เหมือนกันค่ะ นี่เนาะ จะเป็นประมาณนี้ เข้ามาดูข้างในกว้างขวางมากเลย เริ่มจากตรงปุ่นนะขึ้นเบิ่ง จากเก้าเดี๋ยวนะจะก้าวให้ดูนะ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเก้าจ้ะค่อนข้างที่จะกว้างมากเลย อันนี้เป็นความยาวความยาวอันนี้เป็นความกว้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดฝั่งนี้เขาเจ้ากระฉาบแล้วนะเราก็ใส่บล็อกแก้วไปสองสี่หกสิบสี่อันนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือเราจะไม่ใส่หน้าต่างนะคะเราจะติดแอร์เนาะ เพราะฝั่งนี้มันก็มีหน้าต่างอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกมาจากห้อง living room ของเรานะคะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่จ้ะ นี่นะคะทุกคนออฟฟิศของ เค บี พี นะคะวันนี้นายช่างเพิ่นก็เบิกตังค์นะคะเดี๋ยวเราจะเอาตังค์ไปให้นายช่างนะคะ ไปค่ะ งามเลยกกอันนี้เนาะเคลื่อนกกอย่างฮะ บอกในแม่แม่ละ ป๊าดแลนละ นี่นะคะทุกคน มีคนอันนี้นะไฟอันนี้นะไอใส่เป็น ไฟโซล่านะคะ อันนี้ก็เป็นไฟ โซล่ายังพอได้ช่างมาทางนี้ก่อน ดูคุณแม่เพิ่นเฮ็ดอันนี้จ้ะ หน้าบ้าน สิเว่าพื้นให้ฟัง เมื่อคืนนี่โจรโจรขี่กระจอกอีกแล้วเนาะเกดเนาะโจรลักหยัง
นักบอล
ลักบอลเฮือนน้องเกดจ้ะบอลสีนะไม่ใช่ฟุตบอลนะจ๊ะบอลสีโจรกระจอกลักบอลสีกับเฮือนน้องน้องโบพร้อมป๊อดคือมาขี่กากแท้โจรเอ้ยโจรห้าร้อยดิโจรห้าร้อยห้าสิบนะคะบ่ได้เลย
สามเฮือนมาคือ
อืม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาฟังนี้อันนี้ก็เป็นเห็นบ่ นี่ถ้าเราทำอย่างนี้นะคะผู้ใดที่เฮ็ดห้องเช่านะจะไอจะให้ไอเดียหนึ่งอย่างก็คือ
รถแจ๊ส
<laughs> ถ้าเราเอาไฟโซล่ามาเป็นเอออย่างนะ ตรงกลางถนนเลยอย่างแบบนี้นะมันจะประหยัดมาก อืมมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายมากนะคะเพราะบ๊ายบายขอบคุณค่ะคุณครู
พ่อหนูบอกว่าครูเป็นครูเกาหลี
<laughs> นี่นะคะ และไอซีให้เบิ่งว่าค่าไฟแต่ละเดือนของไอนี่ประมาณใด คือรวมทั้งหมดนี่นะคะ รวมหมดแปดห้อง แล้วก็ค่า ค่าอย่างนะ
ค่าเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าไอใช้เบิ่งว่าเดือนหนึ่งจะตกที่เท่าไหร่นะ นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย ประจำเดือน อ๋อก็เดือนเดียวนี่แหละเนาะ ถนนงามวงวาน โอ้ยมีใบกับใบกับกับภาษีนี่นะคะ นี่คือค่าไฟของอายนะ สามพันสองร้อย สามพันสองร้อยยี่สิบสี่บาททั้งแปดห้องนะ ก็คือเนาะอายก็คิดบวกเพิ่ม เพราะว่าหนึ่งมันก็มีค่าซ่อมบำรุงค่าฟงค่าไฟจากนั้นจากนี้เนาะอายก็จะได้จ่ายค่าไฟแต่ละ ห้องนี้ก็ประมาณ สองพันก็เหลือประมาณพันกว่าบาทก็โอเคในการที่เราจะมาซ่อมบำรุงอีกอย่างประมาณนี้ อันนี้ก็คือคุณพ่อเพิ่นมาตัดกกหมอกกกไม้เนาะพี่น้องสิเห็นว่า แถวทั้งแถวนี่ไอใส่แผ่นโซล่าหมดเลยนะคะ แผ่นโซล่านี่ประมาณการใช้งานของมันก็ถ้าโดยปกติแล้วก็ประมาณห้า ห้าถึงสิบปีนะคะ แบตมันสิเสื่อมหรือว่าอย่างมันมีเราก็สามารถไปเปลี่ยนได้เนาะแต่ถามว่ามันประหยัดไหมมันประหยัดลงเยอะเลยนะคะ ทุกคนจ้ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าของไอเครื่องซักผ้านี่ไอก็ต้องใช้ เอ่อ ไฟส่วนรวมอยู่แล้วเนาะนี่นะคะ เราก็เอาเงินที่ หยอดเหรียญนั่นแหละมาจ่ายค่าไฟ แล้วเราก็จะได้รับเงินเต็มๆนะทุกคนจ้ะเพราะว่าการทำห้องเช่าเนี่ยถ้าไม่อยากให้เข้าตัวเนาะหลายคนมาถามว่าค่าไฟแมันบอกค่าไฟนี่เขาก็ต้องคูณไปประมาณค่าไฟอยู่ในมันหน่วยละสามบาทใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มประมาณห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทประมาณนี้เพื่อแบบว่าไฟเสียเพื่อการซ่อมบำรุงบ่แม่นว่าเอ่อเขาเจ้าขึ้นมาสามบาทเขาก็คือสามบาทแบบนี้มันเข้าตัวเองนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็ต้องคิดว่าเอ่อถ้าสมมุติมันเกิดอะไรขึ้น ค่าไฟจากนั้นจากนี่นี่เขาขึ้นแนวใดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ มาชมบรรยากาศ อันนี้เป็นร้านชาวานะคะ ลูกค้าเยอะมาก ว่าจะพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง แต่ลูกค้าเขาเยอะนะคะ Bar and Cafe เป็น จุดแลนด์มาร์คที่ สำคัญของกุสุมาณตอนนี้นะคะ อยู่ตรงข้าม เค พี พี Room for Rent ค่ะนี่ค่ะ บ้านพักขวัญประภานะคะ ดังและปังมาก เรามาเข้าทางนี้ไหม พูดง่ายๆนะคะ ตอนนี้เนาะ น้อยมากที่คนจะไม่รู้จัก บ้านพักขวัญประภาแล้วก็แอนนาวาเนาะ เพราะว่ามันเนี่ยนะ ทางเนี่ย มันเจริญกว่าทางพุ่นด้วยซ้ำไปเนาะ มันเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะทุกคนจ้าตั้งแต่มันมีห้องเช่าแล้วก็มีร้านแอนนาวานะคะ ค่ะ เยวีเราเห็นสวยมากเลย เพราะว่าเราเป็นคนมักจัดสวนเนาะ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขาจะมีคาเฟ่สไตล์แคคตัส ขายแคคตัสพร้อม มาค่ะ อันนี้จุด
เธอออเดอร์ปังมากเลย แต่ว่าของไม่มีส่งเนี่ย
มาฟังมาฟังเจ้าของร้านแอนนาวาเพิ่นว่าอย่างกับบรูบริยินค่ะ อะไรนะ
เนี่ย เธอมาดูอ่ะ เธอจะว่าฉันจกตา
มืดใช่ไหมฝั่งนี้มืดไหม
ไม่ ไม่
อะไรเอ่ย
ข้าวอ่ะสั่งแบบ รัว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 ๆเสียดาย
แจ่วใช่ไหม
นี่นี่ดีท็อกหกห่อน้ำปลาร้าหกขวดแจ่วบองสองกระปุก
อืม
คุณหนูนิธนวงศ์
โอ้โห ออเดอร์แบบปังมากเลยนะคะ
ออเดอร์ปังมาก อันนี้คือเฮายังแบบแจ่วบองเฮามันยังไม่ครบนี่เห็นไหมแล้ว
รอส่งพร้อมกันใช่ไหม
พี่บี พี่บีอยู่เยอรมันสิสั่งให้แม่เพิ่นกิน สั่งดีท็อก สั่งให้คุณแม่
อีกอ๋อ คนที่สั่งสิบห่อไปเยอรมันใช่ไหม
เออ เออ
แสดงว่ามันดีจริง
พี่บีเดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวแอนส่งให้นะคะ ดีท็อกเรา พรุ่งนี้ของมาถึงเนาะ ขายดีแฮง
อืม
สั่งเทื่อละห้าร้อยห้าร้อย
บ่น่าเชื่อเนาะ หมด
แล้วน้ำบ้านเฮานี่เขาก็กินอีกประเด็นนะ
เนาะ
ทุกคน
บ่น่าเชื่ออีหลีเดะ
คือมันดีจริงๆนะ ผลตอบรับก็ดีด้วย แล้วตอนนี้ก็คือของขาดของบ่พอขาย
ต้องรออีกก่อน
คนขายก็คือขายเต็กบ่ได้ฮู้แบบบ่ได้เบิ่งสต็อก
ขายสามคนก็คือ บางเทื่อคือออเดอร์ไปทางพุ่น ทางนี้ทางนั้นบางเทื่อคือ
อืม
เอ้า สั่งแจ่วลาวไปหมดไปนี่เฮ็ดจั่งใดดีแต่ว่าลูกค้าเพิ่นน่ารักเนาะ เพราะว่าแบบแจ่วลาวหมดแล้วเอาแจ่วบองบ่แจ่วบองหมดแล้วเอาแจ่วลาวเพิ่นบ่บ่ยากเมื่อกี้นี่อ้ายสิเว้าหยังให้ฟังอ้ายบอกราคามะขามแช่อิ่มเพิ่นน่ะร้อยหนึ่งเนาะอ้ายก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังเด้อเพราะว่าความผิดมันอยู่ที่ตัวอ้ายอ้ายเลยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ
เออ
เอ่ออ้ายอยากให้ชิมเพราะว่าเออหนูคิดหนึ่งร้อยอ้ายว่าจั่งนี้เพิ่นส่งมาอีกโอนมาอีกยี่สิบบาทเห็นเข้าบ่
อืม
ทั้งๆที่อ้ายบ่ได้บอกว่าอย่าโอนมานะเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นอยากอุดหนุนหั้นนะเออแล้วเอออ้ายเลยคิดอยู่ในใจทั้งๆที่มันเป็นความผิดความสะเพร่าของเราอะนะแอน
อืม
เออที่เราฟ้าวบอกเพิ่นแล้วเราก็บอกราคาผิดแล้วบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าโอนไปแล้วนะคะยี่สิบบาทอ้ายรู้สึกว่า ดีใจดีใจที่เพิ่นแบบมาอุดหนุนเรานะคะ นี่นะคะ ทุกคนมีเงินหนึ่งพันบาททำอะไรได้ว่าผิดหมื่นหนึ่งนายสั่งเพิ่นเบิก <laughs> นายช่างเบิกนะคะ วันนี้ค่าไฟ
กาแฟของหนูเหรอ
ต้องคอยเนี่ยใจแน่
It's โอ้เฮาไปลุ้นระทึกค่าไฟก่อนนะสิแล่นไปเบิ่งนี่
จักบินนี่
ของ ของเจ้าบิลเดียว
สองสองได้นี่พันนี่แล้วก็ข้างใต้หันเด้
ข้างใต้นี่เป็นบิล เดี๋ยวหนูดูก่อนนะ เออห้าเจ็ดหนึ่ง
ไปค่ะ ไปเอาตังค์ให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบนะ ไปค่ะ
เจ้าลักบอล พญาเล่อะไรไป
เออ นอนสะไดเปิดไฟนอนกันยังให้เข้าเจ้าลัก
ผมใจก็จะฟังตอนโกน
นั่งสติกรรมขึ้นให้ยังไป
ถ้าโกนเลยอยากเอาอย่างเอาไปเลย
แม่แม่กะละกะว่าอยากติขึ้นไปยิงยิงไปซังบัดนี้ไป
เออ
อืม
ยิงจะกองอะไรที่เฟเนาะพี่น้องเอ้ย
ได้ยิงไปซังได้ยิงบอก
โอ้ถ้าอยากโกนนะ
อันนี้จ้ะ
ปัญหา
นายช่างเพิ่นเบิกเงิน
แต่
หนึ่งแสนบาท
แล้วพ่อบอมก็เลย
ขอบคุณครับ
ว่าอยากลักลักเลยไปทางในมีให้ลักอีกฝ่าย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
พอกะละกะกันเลย
เก้าโอ้
เจ้าคือนับ
โอ้ลักเห็นยังฝ่ายคอยกันลักเข้ามาคือกัน
เป็นสิบเอ็ด หมู่เบิงเบิงหมู่เบิงหมู่เว้ยสวัสดีครับแน่
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
พระเอกมิวสิกเลยไอ้เก่งกันดอด้วยนี่ได
เออ เออ โอ้กูอยากถอนงอกให้มึงเดหันเส้นตัวให้มันเดมา
เดี๋ยวมันหนาเว้ยนะ โอ้ตัวตัวกูไปมือกูนั่ง มือเว้ย
โจรหลาย
ตูน
อันนี้เฮา
ตูน
ครับตอนเย็นนะครับ เจอกันลอยกระทง
เออ รับรับสมัครคู่ลอยไหมคะ รับสมัครคู่ ฮะ
กระทงเฮ็ดกับหยังบ่เอาได้แกนไม่ไหน
<laughs> โอเคนะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ คลิปรีวิวออฟฟิศของเราแล้วก็เอาเงินไปให้นายช่างก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปสิไปขายของ ของที่ทุกคนรอมาตลอดนั่นก็คือ
ข้าวปุ้น
หรือ
น้ำนัวหรือขนมจีน
โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ